ไม่ใช่ความผิดนี่คือการญิฮาดนี่คือการต่อสู้นะครับที่ผมจะต้องพิทักษ์และปกป้องอิสลามตลอดไปจนวาระสุดท้ายของชีวิตผมนะครับไม่มีอะไรจะมาขวางผมได้เลยครับพี่น้องไม่มีอะไรจะมาขวางจะฟ้องกันกี่คนจะสิบห้าคนที่ผมแปะชื่อไปจะมาฟ้องผมก็ขวางผมไม่ได้นะครับนอกจากกฎหมายห้ามผมก็จะหยุดนะฮะแต่คนพวกนี้ขวางผมไม่ได้แต่แน่นอนครับผมเองก็ดำเนินการตามกฎหมายกับคนพวกนี้ผมก็ต้องอาศัยเมื่อเขาอาศัยทางกฎหมายผมก็ต้องอาศัยกฎหมายนะครับพี่น้องเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับคำนี้แล้วครับพี่น้องก็ขอมาอัพนะครับที่วันนี้ผมมาใช้เวลารบกวนพี่น้องตั้ง สามถึงสี่สิบ นาทีแต่พี่น้องครับอย่าผมต้องการให้พี่น้องรู้ผมต้องมาอัปเดตเหตุการณ์ให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบนะครับไม่ใช่ฉันอยู่ดีๆหายไปเลยโดยความเป็นจริงแล้วผมตั้งใจเลยนะครับพี่น้องตั้งใจว่า พอเข้าเดือนรอมฎอนนี้นะครับจะหยุดนิ่งเฉยจะเอาเรื่องศาสนามาพูดคุยกัน แต่เมื่อมันเป็นอย่างนี้นะครับเมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็ต้องต่อสู้เพราะอิสลามนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ให้เราหยุดในเดือนรอมฎอนไม่ใช่ให้นอนอยู่บ้านแล้วมาละหมาดอย่างเดียวนะครับหลายครั้งสงครามในยุคนั้นก็จะต้องต่อสู้กันในเดือนรอมฎอน